มาทำหน้าวันนี้เพิ่งเสร็จเนี่ย
อือฮึหน้าทำวันนี้ตาทำวันนี้ห่างกัน
นะ หน้าเดี๋ยวนี้ นะเดี๋ยว นี่คือมิสแกรนด์พะเยานะ
อนาคต
เออ
แก่แล้วก็เป็นได้
อนาคต เป็นสาวพะเยา
นาเดียค่ะพัฒนันดอตสันดีใจมากเจอคุณหมอเพราะว่าดู YouTube มา10 ปีแล้ว
โอ้
ตัดสินใจ10 ปีค่ะเลยมาทำ
อยู่ประเทศอะไรนะ
ออสเตรเลียค่ะ
ออสเตรเลียแล้วมา
วันหลังไปเที่ยวนะคะ
ไปอยู่แล้วแหละ
มีฟาร์มวัว
อ๋อเหรอ
ไปเที่ยวไปเลี้ยงวัวกับหนู
แล้ววัวนมหรือวัวเนื้อวัวเนื้อ
beef cattle วัวเนื้อค่ะ
อยู่ที่นู่น กี่ปีแล้ว
10 กว่าปีแล้วค่ะนานแล้ว
แล้วไปทำอะไรยังไง
หนู
ไปก็เลี้ยงวัวเลย
ไม่ไม่ สามีมีฟาร์ม
อ๋อแต่ทำอย่างอื่น
แล้วก็ แล้วหนูทำ chemical factory ด้วยทำสองธุรกิจ
โอ้นี่เห็นไหมคนขยันต้องทำงานนะหนักงาน
หนักเอาเบาสู้
หนักเอามาสู้นะแล้วตอนนี้มาทำหน้าวันนี้เพิ่งเสร็จเนี่ย
อือฮึอือฮึ
นะ ก็ ตาทำไปเมื่อวาน
วันนี้เลยค่ะ
เอาพร้อมกันเลย
หน้าทำวันนี้ตาทำวันนี้ห่างกัน
หน้าเดี๋ยวนี้ นะเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวแนะนำให้เขาเอาไขมันเติมตรงนี้นะ
เอา
มัน safety ที่สุดละ
เพราะว่านาเดียไม่อยากเปลี่ยนแปลงจมูก
ไม่มันหักตรงนี้แก้รอยหักกันเนี่ยนิดเดียวใช้ไขมัน
นิดเดียวเนาะ ค่ะว้าว
ไม่มีสิ่งแปลกปลอมไม่เอาซิลิโคนเนาะ
วันนี้ดีใจมากเจอคุณหมอเพราะว่าแอบดู
โอ้
YouTube มานานแล้วนาเดียไม่คิดว่าจะเจอคุณหมอนะคะ
จ้ะ ครับผม
ว่าจะกลับบ้านแล้วใกล้จะกลับแล้วเนี่ย
จะกลับเมื่อไหร่
ไม่ใช่หมายถึงว่าจะกลับที่พักอะค่ะ
เอ้า อ๋อใช่ใช่
ก็ทำเสร็จแล้ว
ก็อีกกี่วันกลับออสเตรเลีย
วันที่ 20 กุมภา
มีเวลาอีกประมาณเดือนหนึ่ง
20กุมภา
29 วันนะครับ
no no no
2 เดือนค่ะ
2 เดือนค่ะ
อ๋อมกราคมอ๋องั้นอัน
กุมภา
กุมภานู่น
นี้ทำนี่ไปเลยสบายๆเนาะ
อีก3 วันค่อยมาทำ
ได้พรุ่งนี้ก็ได้
ค่ะ
พรุ่งนี้ก็ได้
หมอยังหล่ออยู่เลยเนาะ
โอ้มันก็หล่ออยู่แล้วเนี่ย
เลขาก็สวย
เดี๋ยวลงไปแล้วให้ข้างล่างทำ รีวิวได้เลยนะเนี่ยเนาะ หรือว่าทำพรุ่งนี้ก็ได้นะหมินเนาะ
ค่ะ
นะพรุ่งนี้มาทำแผลตอนเย็นๆแล้วกัน
พรุ่งนี้นาเดียจะมาได้ตอนเย็นเพราะตอนเช้านาเดียมีนัด
มาตอน พรุ่งนี้วันอะไรวะ
ค่ำๆเลยค่ะ
พรุ่งนี้วันพฤหัสค่ะ
มาค่ำๆดีละมาทุ่มหนึ่งค่อยมาเนาะ
ค่ำๆเลยค่ะ
ได้ค่ะ
ก็พักอยู่ตรงนี้
โอเคครับได้ครับ
เดินมาแป๊บเดียว
ขอบคุณนะ